ယဝ်ႉဢႃႈ။
ပေႃးပိၵ်ႉၵေႃႈလႃႇ။
ႁႃႉ။
ပေႃးပိၵ်ႉၵေႃႈလႃႇ။
ဢႃႇယု။
มา มา ပီႈၼွင်ႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈၵိၼ် ส้มตำหมูย่าง ဢူဝ်း သုတ်းပေႉၸႂ်။ မႃး မႃး မႃး။ ၵူၺ်း ၵူၺ်းယင်း ၵူၺ်းၼႃႇ ထုၼ်ႇၼႃႇ။ မႃး ယူႇၼႆႉ။
ၼင်ႈၼႆဝႃႈ။
မႃး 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 ၼင်ႈၼႆႉ။
ไหลนั่งนะแม่
เออ มา
ไม่เออ
โอเคเข้ากัน
นั่ง
ไม่ดีแล้วไม่
กันตัวกวาง มาหลอยก็กันตัวกวาง
ตั้งลงเลย
ก็ยันดอกไม่ยินว่า
เอาตกมา เอามาเลี้ยงมา กี่เลี้ยงเออ
เลี้ยงอยู่
เขามา
โอ้แม่ เขาไอ้นำ
ว่าเขามาอุ่นว่า น้ำจิ้มมาเป็นใจก่อน
อยู่เส้นในก็ใจนะ
กินเลย โอ้โห ผมพูดมาว่าผม กับไม่เสีย กับหมูย่างยิ่ง เฮ็ดผมว่า เฮ็ดบ้านดอก
จางมันนั่น เนี่ยอาลี
ฮะ
เมื่อเดี๋ยวเมื่อกินเจ้าเนี่ยอาลีเพชรนี่กัน ว่า ไปให้กินน้ำมัน
ก็กินทับกันนี่ยาตั้มมันบางเพี้ยเลย ว่าเพื่อนเพื่อน มาไหนกำว่า เหมือนไล่ ไล่กับเรื่อง
นะ
มา มา တူၺ်းၵၼ်ပုၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈတူၺ်း ဢမ်ႇလႆႈလူင်းၸွမ်းၵၼ်ပုၼ်ႉ။
ႁၼ်ၼမ်ၼႆႉၼႃႇ ႁၼ်တူဝ်
မႃးၼႆႉ ႁၼ်မူတ်းယဝ်ႉၼႃႇ။ လွင်ႈႁၼ်ႁွတ်ႈမႃးတူၺ်းလူးၵၼ်ၼႆႉ တီႈၵဝ်ၼႆႉ လႆႈယူႇသၢမ်ၵေႃႉ။
ဢိူဝ်ႈ သၢမ်ၵေႃႉ။
မႃးၼင်ႈၼႆႉၵၼ် ၵဵဝ်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ လႆႈၵိၼ်ၸွမ်းၵၼ်မႃး။ ယင်းမႃးၼမ်ၸဝ်ႈၼႃႇ ယင်းမႃးၼမ်ၵၼ်။
တႃႇၼႆႉၵေႃႈ ၼွင်ႉၵႄႈဝႆႉလႃႈ။
တီႈလဵဝ်မၼ်းပဵဝ်ႇလေႃႇ။
မၼ်းမိူဝ်ႈလႂ် မၼ်းၸင်ႇတႄႇ မၼ်းတႄႇလႄႈ။
ဢဝ်ၼမ်ႉၸိမ်ႈ ၵေႃႈလႆႈ
ၶမ်ႈဝႃး မၼ်းလႆႈၵိၼ်ၶဝ်ႈၼႆႉ မႃး
ၸိမ်ႈ
ၵေႃႈႁဵတ်းၵိၼ်ၼႆႉ တွၼ်ႈၼၼ်ႉ ၶႃႈဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၵိၼ်ၼႂ်းလူင်းၵႂႃႇၵေႃႈ သင်ၶူမ်ႈ ၵိၼ်လူင်းၵႂႃႇၵေႃႈ မႃးၵိၼ်။
သႅပ်ႇ သူင်ႇသၢင်ႈလူႇၼႆႉ ၶႂ်ႈယႃႇပေႁိဝႆႉၼႃႇ။ တႃႇတၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ မီးလူႇၼႆႉ ၶႂ်ႈယႃႇပေ
ယႃႇ
ယႃႇ ယႃႇ။
ပိူၼ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ တူဝ်ပိူၼ်ႈတူဝ်ႁဝ်းဝႃႈ လဵဝ်ႁဝ်းသၵ်ႉသႃႇ
လူၺ်ႈၵႂၢမ်းမၼ်းၵေႃႈၼွႆႉ ႁဝ်းဝႃႈမၼ်းၵႂၢမ်းမၼ်း
ၵႂၢမ်းမၼ်းၼႆႉ လႆႈၵႂၢမ်း ၼွင်ႉသၵ်ႉသႃႇဝႃႈၵေႃႈၼၼ်ႉ။ ထမ်းႁိုင်ႁိုင်ၵႂႃႇ ပဵၼ်ဝိၵ်ႉပဵၼ်လိူၼ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႃႇၼေႃႈ။ ထႃႈမႃးၸွႆႈ ဢဝ်သၵ်ႉသႃႇဝႃႈ ၵၼ်
လႆႈၵေႃႈ ယဝ်ႉယဝ်ႉ။ မၼ်းပႆႇၽႂ်ဢဝ်ယဝ်ႉယဝ်ႉ။
ဝႃႈ ၼႆႉ ပႆၸပ်းတၢင်းၼႆႉ ၵေႃႈမႃး
ၼႆႉၵေႃႈ သိုဝ်ႉပႅတ်ႇၵဝ်ႈ ယဝ်ႉပႅတ်ႇၵဝ်ႈမႄႈဢႃႈ။
ၼႆႉ
ပႅတ်ႇၵဝ်ႈၵေႃႈပႅတ်ႇ
ပႅတ်ႇၵဝ်ႈသုၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ဢဝ်သုၼ်ၼႆႉလင်ၵႂႃႇလႄႈ။
တီႈတူၵ်းၵႂႃႇၵၼ်ၼႃႇ ၵႃႈႁိုဝ် သွင်သၢမ်
လႄႈ သၢမ်သိပ်းၵဝ်ႈသုၼ်သၢမ်ဝႆႉဝႃႈ ပတ်ႉမႃး
တူၵ်းပႅတ်ႇၵဝ်ႈ
သၢမ်တူဝ်ၼႆႉ ၸၼ်လၢႆးတေႃႇၵၼ်ၵူဝ်လႄႈၼႃႇ။
ก้าหมกทำจนจีเส้นหนัก
คุณป้าไปเจอ
เมื่อแล้ววันนั้นหวังตัวหอกขึ้นภูเขาหินมัน
ที่เจอนั่นนะ
หินได้ดีเห็นเนาะ
106 นะ ไกลอ่ะ
แต่ มันชิดออกขึ้นภูเขามันอยู่
ที่เจอละบางเจอเขาเรียกปานมาปีจำปาดโพเอ็มเจอ
เพราะว่ามาขึ้นภูเขา
มันนี่มันหูหรอว่าอันออกทางว่ามันเนี่ยโพอันนั้นนะ เขาเฮียมัดตาก106ดักอะตักมากเดี๋ยวแกว่าพวกเมียน106เขียนไว้นะ ปี07ลง โหว่า
เจ็ดอ่ะ รับพวกอะไรต้อง
เงินย้อนเนี่ย
เราสู้สิงว่ากัน
เมื่อซื้อเมืองใต้วันเมื่อ407ออก408
มันออกแล้ว
ออก908แน่
แค่นี้มันออกปอกนั่นน่ะ417น่ะ
407มันออกนะ
ออก417เลย
ซื้อ1-1แชมป์นะป่ะ บราซิลไม่ใช่แชมป์กลุ่ม ไอ้เนี่ย
อุรุกวัยอ่ะ
โคลัมเบีย
โคลอมเบีย
โคลัมเบียเลย7แต้มบราซิลเลย5แต้ม ปารากวัยเลย0และ
นั่นแหละมัน ก็มันในยูโรเนี่ย นักเตะ
ทำไมตัวยาวนะ มันเอา
โตมา
มาทับกันนี่รู้จะเปลี่ยนขึ้นมานะ มันมีหานะ
แต่มาเชียนมองอ่ะแค่นี้ เชียนมองเหรอ
ลูกด้วยกันขึ้นดิ
กลางมอง แต่ก็อยู่ให้เจ้าคนนะ เขายาว เขามาทับกันเนี่ยนะจะเปลี่ยนคาเยอรมันเลย
มัน ลึกดีก็มา ที่เชียนมอง
เยอะแยะหลายชื่อ เขียนเข้าไปยังมัน
อังกฤษได้ว่ามันก็ไม่ได้เทียมที่แน่แต่ มึงเอ้ย อยู่จ้วมมันนั่นได้ นั่นอันตอนนั้นได้ฝรั่งเศสวะสเปนวะอังกฤษ
ไอ้มันนึงอันเดียวนะ
ฮะ
ไอ้มันนึงอ่ะขึ้นละ ขึ้นเลยอ่ะ
ผมนี่อย่าง
เปียงว่ะเปียงป่าเลย
ไม่ต้องบอก
ตุ้มอ่ะ
ว่านักเตะแข่งว่ามันเตะมาเตะไปที่โค้ชมาว่าหมอว่างแผนวางแผน คุณมันทีมเด็กนี่แกนักเตะพวกหลังเนี่ยเขาก็วิ่งวิ่งนะ แขนเนี่ยพวกก็วิ่งนะโอ้แค่นั้นมั้ง แขนนั้นหมดเรียนนะวิ่งนะไล่ทั้งต่อกับต่อมาที่
ตัวที่ดีสูงจัง
อ่อนก็วิ่งนั่นแค่นั้นมั้ง มาตัวแดงเหมือนนั้นว่า สางนาฝรั่งเศสกับอันนั้นนะเดี๋ยวเยี่ยมนะลอง ก็ความขึ้นไม่ความขึ้นส่งกาส่งมาเนี่ย <laughs> บางว่าก็พี่เปียกที่พาฝรั่งเศสตามได้ลูกเลยก็เยี่ยวเยี่ยว ก็เลย นาทีเปียกที่ว่าเกาที่ว่าแต่เปลี่ยนมา ตัวหานาทีอะไรลูกนะแต่โน่ คน
ต้องเก็บอยู่ไว้ชิ้นหนึ่งไปนะ มองเป้มองเป้มันจะแล้ว
เยอรมันกับอิชาด้าน
สเปน
อะไรได้อัพชนะใช่ป่ะ
อ้าว มาเลยนะ
คนมาเลยน้องผู้หญิงเก็บไว้สิที่เดิม ที่เด็กนะ ผมนอนผ่านว่าล้วนเขาขับล้วน
ที่บนผมเนี่ย
เขาขับล้วนขี้ลันให้ก็ เพราะว่าเขาเลยเนี่ย
น้องตอนมาทางนั้น
ขี้ใส่แล้วว่า
ปัน ออก540นะเรา350ออก304นะ
จะออกที่บนก่อปันน่ะ
อันนั้นนอนทันนะ นอนผ่านไป ไอ้น้องครับไปหัวยิบเขาข้ามทางที่ เลยยวบน้ำตัวไปลันเขาช่วงว่าเพชรถึงว่าไม่เงี้ยนี่ <laughs> ว่าเตือนมาเนี่ยอย่างเงี้ยทั้ง เขาช่วงว่าเพชรถึงอ่ะทางว่าอย่างนั้นก็ ยองข้ามาเขาก็มียิ่งยองเขาข้ามา มีทางที่ ยกโปนอะไรทำปีแห้งนะปล่อยแล้วมันดันเขาชอบตัวนั้น มันจะแค่ถึงนั่นจะไล่นะ
ก็สิจำในเวลานี้งานยันแต่
我去วันนั้นเลย
แต่มีอดีตก็ขึ้นมาแม่ไง
ประมาณเมียนดีๆนะ
อันไหนก็อย่าหดด้วย
มาเมียนมางั้น
เออ
อาบจับเนี่ยในบางพวกผู้ผมเลือกเทียมกับเมียนนะเกียกนะ
ตอนนี้ก็เมียนนะฮะ ใน15ใน530เนี่ยมันไม่ยากเลย
มันก็วางพวกลูกที่ดีออกมาหัวนั่นหัวในมีปัญหาใน ดีออก มาอยู่นั่นมันว่า
เพราะว่าเมื่อพวกเด็กออกในหูในน้ำหนักอะไรกันนะปั้นเดียวล่ะ
แต่ก็น้ำหนักมัน ใกล้ใส่ก็น้ำหนัก จันกำเลยก็เป็นนั่นเอง มีเสียงมึงอะปฏิมานะ มีเสียงมึงด้วยแน่นอน
พี่ไปจีบได้ปะ
ก็ต้องลองดู
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสี
ตอนนี้โสดไหมคะ
โสดครับผม
โสดกี่เปอร์เซ็นต์
โสด1,000,000%
น่ารัก
ผมไม่เห็นด้วยทุกครั้งเวลาที่มีผู้บรรยายหรือกูรูคนไหนก็ตามที่บอกว่าโรนัลโดอายุเยอะแล้ว ควรวางมือให้กับมือใหม่ขึ้นมาแทน มันก็มีทีมให้
คนวางมือไปบนติดตามอยู่เขาได้วางมืออีกทีเนาะเขาฉลาดกันขึ้นแล้ว ตัวนั้นตัว วางมือไปมันเห็นแต่อะไรมันนั่นเฮ็ดอะไรมันเตะนะ
เองตามลาย จาก มาแทน
คนติดตามเนี่ย
สุดท้ายก็ตกกันไปเยอะแยะ ผิดกับโปรตุเกสที่เมื่อคืนพลาดเข้ารอบเรียบร้อย
มึงเขาเมื่อนี้เรียนของเขานั่น
แม้โรนัลโดจะยิงจุดโทษพลาดแต่นั่นเป็นการจุดประกายให้เพื่อนร่วมทีมอื่นสู้
น้อยมือเร็ว
นั่งไงบนอินไงบนตรงแหลงไงเนี่ย
เขาก็ปลอบใจโรนัลโดในตอนที่เขาร้องไห้ มวลทั้งหมดประกอบกันทำให้โปรตุเกสผ่านเข้ารอบจนได้ต่อไปเจอฝรั่งเศส
ช่วยกันล้างน้ำเรานักข่าวเอาดูเว้ยเด็กขา ไปเอา
บอกตรงนี้เลยว่าโปรตุเกส จะเอาชนะฝรั่งเศสและผ่านเข้ารอบต่อไป
กับมีเขาไอ้ทางกูรมันกันเขา กูรมาลูกนั่นโอ้สังมีมาในเขาสุดท้าย
แบบ เปเป้อ่ะ
ฮะ
เปเป้ทำรุนน่ะ
เออ
ยิ่งโค้มไอ้นั่นเนาะแต่ว่าใจหล่อนนะลาแต่ใดนั่นใจหล่อน
เออ ได้เลี้ยงอะไรรู้ตัวตัวว่า ไอ้นั่นตั้งอ่ะ
ก็ยังยิ่ง
ผมไม่เห็นด้วยทุกครั้งเวลาที่มีผู้บรรยาย
มันเขาได้ดูมันจูได้ ให้เฮี้ยงนั่น
มันยากกินนะครับเข้าเราเข้างั้น ก็ขีไปก็แข็งเก่า
เปลี่ยนออกกำเดียวนั่น
เขาเขียนได้เขียนแต่ว่าพวกเขาขึ้นสูงดีได้พวกบนโยนยาวๆแต่วิ่งตันบนนอกแล้วมันจริงๆนั้นกูกำหมดตัวนะ
มันประหลาด วงน้ำทำเป็นเบียดรู้ไอ้นั่น
วิ่งตันบนกำ จะได้นะ40 41เนาะ
ปฏิมาไว้อะมันเดือเราทำให้เจ็บทับหมู
อยากขึ้นมาได้ไหมเป๊ะนั่น ไปกันนะ แบบเป๊ะวิ่งได้บ่อยตัวนะ
ไอ้อย่างมันเลยบ้านทำกันเยอะ
ด้วย
ก็เอ็กกูเมียว
เลยกำช่วย ต้องจานพิซซ่า กูมีคนกันช่วยเลยนะ
เอาเลยถึงคนจะทำกูเมียวเหรอนะเดี๋ยวมาเวนก็เรียกแค่เวนเดอร์สาม ทำเยอะสิพานมั้ง <laughs> เรียกว่าตักปะ อย่างเดียวหูเห็นนะ
ตอนนี้ใกล้เยอะท้ายมันนั่นหันก่อนเยอะไว้แล้วแต่ผมใหม่ ไปแล้วก็ไปยัง ไปได้ชุดวัดอยู่นะ
เกี่ยวเยอะสุดท้าย เขากัดแขนหลานนั้นกัดงานเลย
แนวเขามายิ้มกันแล้วกัน
เออไม่มีนะ
ทางไหนตูจังทำ ที่ปวนไหนเมียปอยได้กูหงอย่างนี้เนี่ย
ว่า เนี่ยพอขึ้นเสียกำพอจะน้อยเลยต้องปั่นลิ้นตัวน้อยก็กันว่าเลยช่วยเนาะ ไม่ไหวแล้ว
ไปเห็นถือแล้วล่างมาแน่นะ
ขึ้นไป
เมื่อเดือนนั้น
คนแดง อ่างง่ายยาว
မိူင်းတီႈၼၼ်ႈၼႃႇ ဢေႃႈ ႁူဝ်ပိတ်ႉထွင်မုၵ်ႉၼမ်ႉႁႂ်ႈပိူၵ်ႇပိူၵ်ႇ ပွႆႇပၼ်ၼေႃႈ တွင်ႈႁဵတ်းၶူဝ်း <laughs> ယဝ်ႉ လုၺ်းပၼ်ၼႆႉမႃး။
ၵိၼ်လၢႆၵႂႃႇၵေႃႈ ၸမ်ၵိၼ်ၼႃႇ။ တူဝ်ၵေႃႈ ႁၢမ်းယၢၵ်ႈၵေႃႈ ထၢၼ်ႈၵူၺ်းၵိၼ်ၼႆႉ။
ၵေႃႈမၼ်းၼင်ႈၵူဝ်မၼ်းၼႃႇ ပႃးလႆႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈပွႆႇၵေႃႈ ဢူဝ်ႈ တၢင်းယႂ်ႇဢဝ်ၶဝ်ႈၵိၼ်ၼႆႉ ဢဝ် 10 21 18 19 ဢႃႈ။
18 19 တမ်းႁူႉ။
24။ 24 ယဝ်ႉလူး။
ႁဝ်းတူၺ်း 24 ယဝ်ႉ တမ်းယႂ်ႇ တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ 24 25 တူဝ်ၼႆႉ တမ်းယႂ်ႇ။
ၶဝ်ၼႃႇ လႆႈ 32 လႄႈ။ ၶိုၼ်းပီႈလဵၵ်ႉၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ 32 33 မၼ်းၵေႃႈၶႂ်ႈယဝ်ႉ ၸမ်ၼႃႇလႃႈ။
ၵူၼ်း 10 ၵၢင် ပႆႇၶဵဝ်ႈယူႇမႃး။
36 36 ၸေႃႉလေႃႇ။
33 35 လႄႈ တႄႉ ၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈယဝ်ႉ။ သမ်ႉၶႅၼ်းၼႆႉ ဢႃႇယုသမ်ႉလႆႈမွၵ်ႈ 20 ဢႃႈ 19 ဢႃႈၼႆ 18 ၼႆႉ လူဝ်ႇရႃးၶႃးတူဝ်ၶဝ်ၼၼ်ႉ တေတွင်းဢႃႈ။
ၼမ်ႉၸႂ်မၼ်းၼေႃႈ။
ယၢပ်ႇၵေႃႈ
ၵီႇၼႃႇလႃႇ မၼ်းၶႂ်ႈၵေႃႈ
လဵင်ႉမႃးၼၼ်ႉ ၶဝ်လုမ်းလႃးလီဝႃႈၵေႃႈ တႆးလုမ်းလႃးတဵင်ႈဢႃႈ ၵေႃႈတၢၼ်ႇ ၶႂ်ႈၼႆ ဢူၺ်းမေးၶဝ် မေးၶဝ်ၼႃႇ မီးယၢင်ႇၶဝ်ၼႃႇ လုမ်းလႃးမႃး လဵင်ႉမႃး ထၢင်ႇၶိုင် ဝႃႈၶၢႆမႃး မၼ်းလႆႈငိုၼ်းၼမ်ၼေႃႈ ၶၢႆမႃး မၼ်းၵဵပ်းမႃး လႆႈငိုၼ်းၼမ်။ မၼ်းၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ပေႃးပေႃးၵေႃႈ ၵေႃႈယွမ်းပႆလႆႈ ပီၼွင်ႉပီ ဢဝ်လူတ်ႉၶၢႆၼမ်မႃး။
တႄႇလူႉၵႆႉ လဵင်ႉပီ ၶၢႆၵႃႈၸိူင်ႉၼၼ်။
มันก็ติกากะ เอามาลุ่มลาทำหมอมันใจ
บางก็มันเจียงว่าอยู่ว่ามันเจียงเจือกเทียมใน อาจารย์เฮ็ดรวมดีให้เพิ่นขายปัวไปเด้อ
มันก็ไปอย่างนี้
จังอีกกันเนาะ